ไปจ้ะ เข้าบ้านกัน เราได้เยอะแล้ว พุ่นเขาทางพี่ ต้นงามต้นใหญ่ ต้นงามต้นใหญ่ด้วยดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า ไป ไปกันต่อ เข้าบ้านกัน ตกลงมาให้มันท่วมเด้อ ให้ลูกได้น้ำแน่ ปู่เอ้ย พูดนะ ตกลงมาแห้งๆเลย สิบ่ได้สูบน้ำใส่อั่นข้าวติเนาะบัดเนาะ อืม สาน้ำกับหัวแต่เต็ม บ่เต็มดีดอกพี่น้อง อืม ไป เสียงปลาบ่อน ปกตินี่แบบว่าคู่กันแท้นาสิขาดแล้วยามนี่ ได้ปลาตรงตรงปลากินแล้ว อันนี้น้ำบ่มีเลย เขาตายแล้งจนแบบว่าไม่มีข้าวเลยทุกคน ทางใดน้ำท่วมแน่ นี่ลงมาว่างั้นได้ส่ำนี้ล่ะ อืม เพิ่งได้น้ำ บ้านแฝด ไป ไปกันต่อ เข้าบ้านกัน ตกลงมาให้มันท่วมเด้อ ให้ลูกได้น้ำแน่ ปู่เอ้ย พู้นน่ะ ตกลงมาแห้งๆเลย สิบ่ได้สูบน้ำใส่อั่นข้าวติน้อบัดเนาะ อืม สาน้ำก็หัวแต่เต็ม บ่เต็มดีดอกพี่น้อง อืม ไป เสียงปลาบ่อน ปกตินี่แบบว่าคูคันแทนาสิขาดแล้วยามนี่ ได้ปลาตรงตรงปลากินแล้ว อันนี้น้ำบ่มีเลย ข้าวตายแล้งจนแบบว่าไม่มีข้าวเลยทุกคน ทางใดน้ำท่วมแน่ นี่ลงมาว่างั้นได้ส่ำนี้ล่ะ อืม เพิ่งได้น้ำ บ้านแฝด ไปจ้าทุกคน ตกลงมาในปูเด้อ ตกแห้ง ให้มันท่วมเลย วิราจะมาแต่ไสฮะ
หากะ
ได้อยู่บ่
ต้องหาคนกัน
ได้บ่
คนไปหลบ
ฮะ
หาคนไปหลบบ่มีคนหลบให้
ลกอยู่ไส
มันบัวมัน เออ
เจ้าก็ไปลกเอาเปียง มันบ่มีคนไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเอาตัวของเจ้าของ
เออ
น้าของผู้ใด ฮะ
ตามหาตามโทรศัพท์
เพิ่นบอกนั่นน่ะ
เออ อ่า
บัวป้าบอก
อืม
เพิ่นบอกไปลกเอาติบัดนี้
ข้อยให้เพิ่นไปหาคนหลกก่อน คันบ่มีคนหลกก็สิจั่งสิหลกเอาต้นปานนี้จั่งใด
บ่ถามว่าเพิ่นให้ไปลกเอาบ่
อืม
ของไผ
ข้อยก็บ่รู้ดอกแต่ว่าข้อยไปตามเอาไปสืบนำป้าหนิง
ก็ได้แล้วแล้วทีนี้มันเป็นยังไง
มันก็ไม่เป็นอะไรต้องไปหลกเอาถ้าบ่มีคนหลกอยากได้ก็ไปหลกเอาแต่มันหลกยาก
เพิ่นว่า มันลกยาก
อืม
บ่ได้ไปลกให้เจ้าหรอบัดนี้
เออข้อยกำลังหาคนอยู่ เพิ่นกำลังสิโทรมาบอก
หากะ หากะมาดำ เขาบ่ได้นำหมู่ เพิ่นลกยากพะนะพี่น้อง ตกลงมาในเด้อปู่เอ้ย มันลกยาก เขาเพิ่นเป็นแก่นหมดแล้ว ข้าวเกิดรากกันหมดแล้ว ดึงออกมายากมาก ไปดอนแล้วไปขุดท่อไว้ ไปไปเบิ่งกัน เบิ่งตาดอน แล้วไปเป่งท่อ ไปทุกคน โอ้ย ฟ้ามืด ไปจ้า